ครับจับแบบเล็กๆพอครับ มึงหยุมมึงละหยุมใส่ปาก กินเองครับผมถ้าใครอยากจะกดก็กดตะกร้าหน้าโปรไฟล์หนูได้เลยนะพี่ๆนะ เก่งจังคาโลเก่งครับ นี่ครับคาโลเก่งมากเลยครับพี่ๆคาโลหยุมเล่นเลยครับ <laughs> ป๊าป๊าคิดถึงน้องมากเลยครับผม เอาแงนแงน ใช่ไหม ใช่ไหม หืม กินน้ำไหม งำ <laughs> เด็กชายของแม่เนี่ย หนูเหมือนกำปั้นนะเขาไปเบิร์ดกำปั้นนะ <laughs> กินเองเป็นแล้วใช่ครับ หนุ่มใส่ปากเลยครับ ผ้ากันเปื้อนก็ไม่ได้เอามา เอาผ้าอ้อมพันเป็นผ้ากันเปื้อนเอา เอาผ้าอ้อมพันเอาครับอย่าโจกคอสิลูก เดี๋ยวแม่เอาเนี่ยเทน้ำให้ค่ะลูก แบบนี้เลย นี่เอาช้อนตักน้ำให้น้องอะ <laughs> มีแต่กำปั้นเข้าปากทุกคน มีแต่กำปั้นเข้าปาก ขนมนั่นเข้าหน่อยๆนอกนั่นก็เฮียเบิดกับกำปั้นเท่านั้น ใช่ไหม วาย วายกำปั้นเลยนะ มันเขียวดิ เล่นลูกเล่นเต็มที่เลยเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำครับ เขามาพ่นในนี่ทุกคนเขามาพ่นอะไรนะ มาพ่นยาฆ่าเชื้อค่ะแล้วก็เลยแบบว่าต้องออกมาอยู่ข้างนอกก่อน ใช่ค่ะ ออกมาอยู่ข้างนอกก่อนครับ <laughs> อะไรอะ ว้าว ว้าว ไวมากขอบคุณค่ะ ผอมลงเยอะค่ะพี่ๆเดี๋ยวรอเลยรอไม้เรียวมาแล้วก็ตอนนี้คือคนถามหาแต่ไม้เรียวกันหมดเลยนะคะแล้วก็รอไม้เรียวมาแล้วก็รอเรียกว่า รอเม็ดบอลลูนมาเต็มสูตรเต็มพิกัด แน่นอนทุกคนเราจะต้องสวยไปด้วยกัน แค่มีวินัยแล้วก็พร้อมที่จะแบบกินพร้อมที่จะแบบตรงเวลาอะไรเงี้ยกินตามเวลาที่หนูบอกทุกคนแบบผอมได้แน่นอน
อุ้ย
น่ารักไหมคะ
ดีใจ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 
เอา
อ๋อ
เลี้ยวมึงนะเม
ผู้ใดล่ะแม่ เอา
เอา นึกว่าสิให้
ไม่อยาก หยุดหยุดทำหน้าแบบนั้นเดี๋ยวนี้จังสั้น
ว่ามินนี่กินยำไหม หยุดทำหน้าแบบนั้นเดี๋ยวนี้
หยุดเลยนะ
เอาจักบาท
รอค่ะ ได้เลยพี่ๆแล้วราคาคือแบบเบามาก เดี๋ยวเราจะขายเซ็ตแพ็คเซ็ต3อย่างเลยพี่ๆในราคาที่แบบจึ้ง แพ็คเซ็ต3อย่างก็คือเม็ดบอลลูนเม็ดไม้เรียวแล้วก็ ไฟเบอร์นะคะ รอเลย
ตอนแรกคิดว่ามันอยู่สนามเด็กเล่น
เราอยากเข้าไป
ย่างเขาบ่หูเรื่องอีโนอีเน่ยังเขาปุ๊บบุ้มพังเขาข้อ
เอาเหรอ เขาพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
พังเขาข้อว่าสันจะบ้า ป้าจะบ้าเลยนะป้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ย
กินจับขนมนั่นเฮียลงทั้งลางแล้วได้น่ะกำปั้น
ใช่ อ๋อ
เออ
กินกำปั้นไม่ได้กินกำปั้น
น้ำไหม เอาน้ำไหมครับพูดอ่ะ
เออ
น้ำมากินเยอะมาก
แมนมากินน้ำ
ชอบกินน้ำเหรอมันไม่อร่อยนะทำไมไม่กินนมบ้างอ่ะ
อย่าระวังลูกมันโยนจาน
ย่า มือนั่นพี่ว่าให้พี่ว่าเฮ้ยเนี่ยนมมากินเนี่ยเตี้ยตอปอกสูงมาเกิน160หรอกอ้า พะนะเห็นไหมก็เออโอเคโอเคสูงอยู่สูง 180
เหรอป้ามินนี่ว่าน้องเหรอ
สูง180 พุ่นละยิ้มว่าสั่น
ฮะ ป้ามินนี่ว่าน้องเหรอ
มัก
เม
นี่
ย่อง
ลอนมาถึงแล้วค่ะวันนี้เสื้อผ้าเด็กแรกเกิดอุ้ยหนูบริจาคไปหมดแล้วพี่ๆตอนนี้แต่ตอนนี้คาโลก็ยังเต็ม
กินยำ
น่ารักนี่เด็กคนนี้น่ารักจริงๆเหรอเนี่ยนี่แม่กินชาเขียวก่อนนะ แม่กินชาเขียวก่อนนะ
วันนี้ของเจ้าของเราไม่ได้สนใจไว้แล้ว
ของคาโลหมดหรือยัง
หมดได้ยังลูก
ของคาโลหมดหรือยัง หมดหรือยังนะ ไม่แหบปะลูก ไม่แซ่บของแม่ไม่แซ่บ ของคาโลแซ่บไหม ฮะ
ขอจานเขาอีกไหม
น้องเด็กชายแทบไหม
บอพี่เฮ้ยกินเขามาก
เอาว่าสิพากินแกงเห็ดกับตำบักหุ่งไหม
เราบอ
ตำบักหุ่งใส่น้ำปลาไหม
ห่อใหญ่แบบเก่าที่มีสองรสสั่งสตรอเบอรี่แบบใหม่ห่อใหญ่ตัวที่สั่งไม่ได้
แปลว่าอย่าง
ยังมีแต่ว่าเราไม่ได้แพ็คไงเราไม่ได้แพ็คเราไม่ได้อะไรเลย
ใส่กับท้ายรูปมาเบิ่ง
มันมีออเดอร์ขึ้นไหมน่ะขึ้น
บอมี
จะรอไม้เรียวด้วยค่ะได้เลย
ว่าสั่งอยู่ใช่ไหม
คุณลูกค้าส่งรูปให้ดูหน่อยนะคะ
ครับ เอาล่ะครับเอาเด็กชาย
เก่งจังเลยอะเด็ก
เก่งเก่งเก่งเด็กอะไรเก่งขนาดนี้นะเนี่ย เด็กอะไรเก่งขนาดนี้นะเนี่ย
โอ
เอาเต็มที่เลยลูกเดี๋ยวไปอาบน้ำ
้ยเด็กคาโลไง
เดี๋ยวไปอาบน้ำครับ เด็กชายคารูเองครับพี่ๆครับเด็กชายคารูเองครับ
เออลืมเอาของมาก่อนอยู่นี่ซะเนาะ
เออไปตะกินตี
เออจริงๆเอามาได้นะเดี๋ยวขับรถไปเอา
แม่ อาบัก
อามเก่งตะวันตะวันตะวัน อ้าว
ยิ้ม
อาโลก็เหมือนกันค่ะ
โอ้ยกะสียิ้มโพดยิ้มโพดดอก
สูบมียุ้งเงินบนนี่
น้องหล่อจังเลยครับหล่อไหมครับ แต่น้องจุกปากครับตอนเนี้ย
ตาหน่วยบักไงแค่สิบ่เห็นตาขาว
อันนี้
งอยงอยได้ยินเสียงรถ
ฟันสี่เล่มครับ ข้างบนสี่ข้างล่างสองเป็นหกเล่ม ยิ้มกระชากใจมาก
ให้ยิ้มหน่อยไงยิ้มหน่อย โอ้ย
เฮ็ดให้มันจะเดินล่ะ
โอ้
ฮัลโหล
ย
นายเฮ็ดเป็นละเฮ็ดได้บ่ที่นี่เฮ็ดได้บ่นี่
หัวมันชน หัวมันชน
เฮ้ย
ลูกกราฟนั่งดีๆ
มันพ่อมูจักเฮ็ดน่ะสิเฮ็ดต่อบ่
นั่งดีๆครับ นั่งดีๆครับมึงได้ละ
โอ้
คือเป็นหนังสั้น
เรียนมาอีกสี่นางชุด
เอา ฮัลโหลกินข้าวเก่งไหมครับพี่ๆครับตบมือให้คาโลหน่อยครับโอ้ตบมือให้คาโลหน่อยครับ คาโลกินข้าวเก่งมากเลยนะครับ
โยนใส่เพลง
Baby Shark เหมือนไม่เจ็บใช่แต่ทุกคนก็ว่าเหมือนหนูไม่เจ็บ
ยังว่ามันชิวค่ะ
ตื่นมาหนูกับพัดอันกระหล่ำกินเซยเลย
เห็นก็ขอกินซื้อ
ภาษากูเฮ็ดดังนึงกูว่าเฮ็ดงานภาษามือ
เออ
กูก็เป็นไห้
ลงน้องไม่ไหว น่ารักมากดูไม่เบื่อเลย
เออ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออเออเออ
มักเป็นมักกันรถบัส นี่อีกหนึ่งคำอีกหนึ่งคำ
Round and round, wheels on the bus go round and round น้องกินเก่งมากเลยใช่ครับ อุ้ยบอลเตะ
แล้ว
อู้ เก่งจังเลยกินข้าวหมดถ้วยเลยนะ
ได้คำหนึ่ง
ไม่ค่อยแล้วนะดิ
กินข้าวหมดเลยครับอมเล
แล้ววันนี้ไม่ค่อยเปื้อนนะ
เออมื้อ
ย
ทุกทีนะเต็มมือ
นี้กินง่าย เพิ่นอยากออกมานอก
โอ้ยอยากมากินข้าวอยู่คาเฟ่เหรอครับ
เย้หมดแล้ วเก่งมาก
กินข้าวอยู่คาเฟ่มื้อเท่าไหร่นะแม่ต้องเสียค่าน้ำแก้วเท่าไหร่นะ
มือละพัน
ถ้าคาโลเบื่อนี่แน่
แม่ต้องเสียค่าน้ำแก้วเท่าไหร่เนี่ยนะ
เฮ้ยรู้แล้วมือหลังน่ะเขาเอาสาดไปปูที่สนามเด็กเล่น
เออแมน
ซื้อเสือปิกนิกมา
ใช่
ซื้อเสื่อ
เพราะว่าเรา
เสือนุ่มๆ
ปิกนิก
มีเก้าอี้
อ่ะ
ไปนั่งกินข้าวอยู่สนามสวนเด็กเล่นอยู่
อยู่
ใช่
หมู่บ้านเรานะครับ
แล้วโอ้ลมเย็นดีเนาะวันนั้น
ดังสั้นกับสาวไหวน้ำ
แมน
ใช่
เปลี่ยนบรรยากาศ เก็บตุ๊กตายังครับชอบคลิปนี้มากๆเลยวันนี้เก็บแล้วครับเก็บทั้งวันเลยครับ
เออตอนอยู่กับพี่สองคนน่ะอยู่ในห้องน่ะพี่ก็เลี้ยงเอ้าคือเก็บ